Asian Spicy Spicy ที่นี่เอเชีย Asian Spicy สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมข่าวนี้อยู่ ไม่เจอกันนานหลายวันเลยคิดถึงทุกคนมากๆค่ะ แวมหวังว่าทุกท่านจะสบายดีนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่น้ำท่วมน้ำจะลดลงแล้ว แต่สำหรับที่บ้านของแวมเองน้ำมาใหม่แล้วเรียบร้อยค่ะ น้ำเยอะมากๆ มากกว่าเก่าอีก เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยค่ะสำหรับพื้นที่ที่น้ำท่วม ส่วนพื้นที่ไหนที่น้ำลดแล้วก็ดีใจด้วยค่ะวันนี้เราไปลุยแดนกิมจิกันเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวคราวของพระเอกที่มาแรงมากๆในเกาหลีใต้ตอนนี้แล้วก็ทั่วเอเชียจากซีรีส์ Hometown Cha-Cha-Cha ก่อนหน้านั้นเราก็เคยดูผลงานพระเอกคนนี้มาแล้วหลายเรื่องค่ะ อย่างแวมเองเนี่ยตอนที่เป็นพระรองในเรื่อง one hundred Day My Prince เนี่ยแวมก็ดูพอเห็นข่าวคราวนี้ก็ตกใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นพระเอกที่กำลังดังมากในตอนนี้เป็นขวัญใจสาวๆทั่วเอเชียเกิดข่าวลือที่ค่อนข้างจะร้อนแรงในโลกโซเชียลแล้วก็มีการแถลงการจากต้นสังกัดกันด้วยรวมถึงจากคุณคิมซอนโฮหลังจากที่มีข่าวลือจากกรณีที่ผู้ใช้ออนไลน์หญิงท่านหนึ่งเนี่ยได้โพสต์เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับนักแสดงก็คือคุณเคโดยไม่ระบุชื่อก่อนจะมีชื่อของคิมซอนโฮนั้นโยงเข้าไปเกี่ยวข้องล่าสุดต้นสังกัดของคุณคิมซอนโฮได้ออกแถลงการเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวลือดังกล่าวแล้วเราย้อนกลับไปในช่วงของวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะสื่อเกาหลีหลายสำนักได้รายงานว่ามีผู้ใช้ออนไลน์หญิงท่านหนึ่งเนี่ยไม่เปิดเผยตัวตนได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวของนักแสดงเคโดยไม่ระบุชื่อเมื่อช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมและเธอนั้นบอกว่าเธอคบกับนักแสดงเคจนกระทั่งเลิกรากันเมื่อประมาณ สี่ เดือนก่อนและเธอยังกล่าวอีกว่าเธอนั้นตั้งท้องลูกของเคแต่เขากลับให้เธอทำแท้งและยังสัญญาว่าจะแต่งงานพร้อมระบุว่านักแสดงเคนั้นขอเลิกกับเธอทางโทรศัพท์และไม่เคยเอ่ยคำขอโทษนอกจากนี้ยังระบุเพิ่มเติมว่าเธอไม่สามารถโพสต์รูปภาพหรือว่าหลักฐานใดๆได้เนื่องจากจะส่งผลกระทบทางกฎหมายหลังจากมีรายงานข่าวดังกล่าวออกมาชาวเน็ตหลายคนก็จับผิดว่านักแสดงเคก็คือคุณคิมซอนโฮและยังมียูทูบเบอร์รายหนึ่งได้ระบุชื่อว่านักแสดงเคนั่นคือคุณคิมซอนโฮด้วยจากนั้นมีชาวเน็ตเริ่มสังเกตว่าหลายแบรนด์ที่คุณคิมซอนโฮเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ได้ทำการลบภาพคุณคิมซอนโฮออกแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนสังเกตว่าสำนักข่าวลบข่าวลือที่เกี่ยวกับคิมซอนโฮออกด้วยเช่นเดียวกันต่อมาค่าย Salt Entertainment ต้นสังกัดของคุณคิมซอนโฮได้ออกแถลงการเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวลือที่มีชื่อของคุณคิมซอนโฮเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องหลังจากที่เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเนี่ยทางค่ายได้ออกมาแจ้งว่ากำลังตรวจสอบความจริงอยู่โดยในแถลงการครั้งนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเมื่อวานนี้ค่ายได้กล่าวบอกว่าเราขอโทษที่ทำให้หลายคนกังวลเนื่องจากว่าชีวิตส่วนตัวของนักแสดงคิมซอนโฮเราอยากขออภัยต่อหลายๆคนที่รู้สึกผิดหวังและได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เราขออภัยอีกครั้งสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นเราขออภัยอีกครั้งและพร้อมกันนี้ค่ะสื่อเกาหลีจำนวนมากนั้นได้รายงานเกี่ยวกับจดหมายขอโทษจากคิมซอนโฮซึ่งเป็นจดหมายที่ไม่ใช่ลายมือคิมซอนโฮและโดยในจดหมายดังกล่าวก็มีใจความค่ะว่า ผมคิมซอนโฮนะครับ ผมอยากจะขอโทษอย่างจริงใจสำหรับการออกแถลงการณ์ที่ล่าช้า เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้มีบทความที่มีชื่อของผมเผยแพร่ออกมา ผมประสบกับความรู้สึกกลัวเป็นครั้งแรกจึงเขียนจดหมายนี้ขึ้นมา ผมได้พบกับเธอด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกัน ผมเผลอทำร้ายเธอเพราะความประมาทและการกระทำที่ไม่รอบคอบของผม ผมต้องการพบและขอโทษเธอด้วยตัวเอง แต่ผมยังไม่สามารถจะกล่าวคำขอโทษได้อย่างเหมาะสมในขณะนี้ และกำลังรอเวลานั้น ตอนนี้ผมอยากจะขอโทษเธออย่างจริงใจผ่านจดหมายนี้ ผมขอโทษที่ทำให้คนที่เชื่อในตัวผมและสนับสนุนผมผิดหวัง เพราะทุกคนคอยสนับสนุนผมมาตลอด จึงทำให้ผมสามารถเป็นนักแสดงคิมซอนโฮได้แบบทุกวันนี้ แต่ผมลืมเรื่องนี้ไป ผมขอโทษ ผมขอโทษนะครับที่เกิดปัญหาคนมากมาย และทุกคนที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าความบกพร่องของผม ผมอยากจะขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากใจจริง ผมรู้ว่าคำเหล่านี้อาจจะไม่เข้าไปถึงใจหลายๆคนอย่างเต็มที่ แต่ผมจะพยายามถ่ายทอดความคิดที่จริงใจของผมออกมา ผมขอโทษจริงๆครับ นอกจากนี้ค่ายของคุณคิมซอนโฮยังปฏิเสธข่าวลือที่ออกมาเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ที่ว่าคุณคิมซอนโฮนั้นหมดสัญญากับค่ายตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตามสัญญาพิเศษเพื่อดูแลกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์เกาหลี เรื่องดังคือเรื่อง Hometown Cha-Cha-Cha นั้นให้จบต่อมาทางรายการที่ชื่อว่า Two Day One Night ที่คุณคิมซอนโฮเป็นสมาชิกในรายการได้ออกมาแจ้งถึงการถอนตัวออกจากรายการของคุณคิมซอนโฮ แล้วก็จะตัดต่อซีนของคุณคิมซอนโฮที่ถ่ายทำไปแล้วนั้นให้ออกมาได้มากที่สุดค่ะ รวมผลงานภาพยนตร์เกาหลีเรื่อง Dog Days และ Two O'Clock Date ด้วย คุณคิมซอนโฮก็จะไม่ได้ร่วมแสดงในผลงานทั้งสองเรื่องแล้วค่ะ เราย้อนไปดูเรื่องราวของพระเอกคนนี้ค่ะที่สร้างชื่อมาจากพระรองนะคะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตการแสดงเนี่ยกับการเป็นนักแสดงละครเวทีที่ประเทศเกาหลีใต้ คุณคิมซอนโฮนะคะผู้ทำให้แฮชแท็กพระรองจากซีรีส์เรื่อง Start Up กระหึ่มไปทั่วแผ่นดินเกาหลีแล้วก็ต่างประเทศมาแล้ว ก็เกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้แฟนคลับของคุณคิมซอนโฮนั้นเพิ่มมากขึ้น คุณคิมซอนโฮเกิดวันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุ สามสิบห้า ปี ตอนนี้เป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้ภายใต้ต้นสังกัด Salt Entertainment ค่ะ ก่อนหน้านั้นเป็นนักแสดงละครเวทีมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันเก้า แล้วก็เริ่มเดบิวต์เป็นนักแสดงละครโทรทัศน์ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด กับช่อง เค บี เอส ค่ะ เรื่อง Good Manager และก็เรื่อง Strong Jet Delivery Man หลังจากนั้นก็ปรากฏตัวในซีรีส์ Two Cops ทางช่อง เอ็ม บี ซี ตรงนี้ทำให้เขาได้รับรางวัล เอ็ม บี ซี Drama Award สอง รางวัลในช่วงปี สองพันสิบแปด ด้วย แล้วก็ได้แสดงในละครประวัติศาสตร์ละครย้อนยุคเรื่อง one hundred Days My Prince ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในละครที่มีเรตติ้งสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเคเบิลทีวีของเกาหลีใต้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นค่ะก็ยังอยู่ร่วมแสดงในเรียลิตี้ชื่อดังของ เค บี เอส ด้วย รายการ Two Days One Night และเขาก็ได้รับรางวัล Rookie Award ค่ะ นักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในงาน เค บี เอส Entertainment Award ประจำปี สองพันยี่สิบ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าตอนนี้เขาขอถอนตัวออกจากรายการนี้ไปแล้วค่ะ รวมผลงานซีรีส์ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นั้นมีทั้งหมด สิบสอง เรื่องด้วยกันและเรื่องล่าสุด Hometown Cha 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 กับบทฮงดูซิก แล้วก่อนหน้านั้นก็แสดงเป็นพระรองมาแล้วหลายเรื่องด้วยกันค่ะ แต่ว่าเป็นพระรองที่กุมหัวใจคนดูซีรีส์มากจริงๆ โดยเฉพาะจากซีรีส์เรื่อง Start Up ก็ทำให้เขาเป็นที่รู้จักของผู้ชมทั้งในเกาหลีและก็ต่างประเทศมากขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณคิมซอนโฮค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงอยู่แล้ว ยิ่งตอนสมัยเป็นนักแสดงละครเวทีเนี่ยก็ฮอตมากๆ ก่อนหน้านั้นหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเสียงเรียงนามของคุณคิมซอนโฮมากนัก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณคิมซอนโฮเคยกระโดดขึ้นไปรับบทพระเอกมาแล้วในผลงานซีรีส์เกาหลีก่อนเรื่อง Start Up นั่นก็คือเรื่อง Catch the Ghost ค่ะแถมก่อนที่จะมาเล่นเป็นพระเอกแบบเต็มตัวเนี่ยคุณคิมซอนโฮเคยแสดงซีรีส์ดังๆไปแล้วมากมายหลายเรื่องด้วยกัน อย่าง Good Manager one hundred Days My Prince รวมถึง Welcome to Waikiki ทู ด้วยทำให้เขาเป็นที่รู้จักมากอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งคุณคิมซอนโฮกระโดดมาเป็นพิธีกรร่วมในรายการวาไรตี้ดังอย่าง Two Days One Night Season สี่ ดีกรีความดังของเขาก็เพิ่มขึ้น ด้วยความที่รายการนั้นสนุกแล้วก็ดังมาก ไหนจะเป็นตัวของคุณคิมซอนโฮที่เผยเสน่ห์ความฮาที่ซุกซ่อนเอาไว้ออกมาทำให้เขาก็ได้ใจผู้ชม จนมีแต่คนสมัครเป็นทีมรักคิมซอนโฮกันเพียบไปหมด หลายๆคนอาจจะคิดว่าเขาเพิ่งจะประสบความสำเร็จแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ แล้วก็ยิ่งในสายละครเวทีไม่ต้องพูดถึงเขาเป็นคนที่ฮอตมากจริงๆก่อนหน้าที่จะกระโดดมารับงานแสดงทางจอแก้วในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็คร่ำหวอดในวงการละครเวทีมายาวนานถึง แปด ปี นับตั้งแต่ปี สองพันเก้า ค่ะ ผ่านการเล่นละครเวทีมาเยอะมาก อย่างในรายการ Two Days and One Night ค่ะ ซีซั่นที่ สี่ ทางช่อง เค บี เอส เนี่ย ก็เคยเอาเรื่องราวที่เขาเล่นละครเวทีนี้มาพูดถึงด้วย เขาก็บอกว่าสมัยที่คิมซอนโฮนั้นเล่นละครเวทีบัตรที่นั่งขายเกลี้ยงหมดเลย คิมซอนโฮก็เล่าค่ะบอกว่าเขาก็เหมือนไอดอลในละครที่มีผู้ชมจำนวนมากนะเข้าแถวรอเพื่อที่จะพบเขาและเข้าชมละครเวทีที่เขาเล่น แต่ถึงกระนั้นการเริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักแสดงทีวีที่ช้ากว่าคนอื่น ก็สร้างความกดดันให้เขามากเช่นกัน แต่สุดท้ายคุณคิมซอนโฮก็ได้รับผลตอบรับที่ดี นั่นก็เป็นเรื่องราวของพระเอกคนดังเกาหลีใต้ณเวลานี้มาแรงแบบที่สุดเลยคุณคิมซอนโฮเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกภาคทุกส่วนกันด้วยขอให้เรื่องราวต่างๆนั้นจบลงได้ด้วยดีค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการติดตามรับชมรายการจากช่อง Asian Spicy แล้วเจอกับแวมได้ใหม่ในข่าวต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ